เวลา 10.02 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไปยังห้องเจ้าพระยาแกรนด์ฮอลล์ชั้น 3 อาคารบางกอกดินเนอร์เธียเตอร์ สยามอเมซิ่งพาร์ค เขตคันนายาว ทรงเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2567 ในการนี้พระราชทานพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง แก่แม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 จำนวน 230 คน พระราชทานโล่เกียรติคุณ แก่ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ ประจำปี 2567 จำนวน 120 คน พระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ชนะการประกวด งานเขียนเทิดพระคุณของแม่ จำนวน 9 คน และพระราชทานโล่เกียรติคุณ แก่ผู้มีอุปการะคุณจำนวน 79 คน งานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2567 สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 และเพื่อเชิดชูเกียรติของแม่ผู้มีบทบาทหน้าที่สมบูรณ์ในทุกด้าน และให้ลูกได้สำนึกถึงพระคุณของแม่ ตระหนักในหน้าที่ตลอดจนการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ ในการนี้ถวายโล่เกียรติคุณ ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูง ต่อแม่แด่พระภิกษุจำนวน2รูป และโล่เกียรติคุณผู้มีอุปการะคุณแด่พระภิกษุจำนวน2รูป และทอดพระเนตรนิทรรศการเทิดพระเกียรติคุณแม่ของแผ่นดิน ซึ่งจัดแสดงพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยปีนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติ ประจำปี 2567 ความว่า คือใยรักถักร้อยด้วยชีวิต สร้างอีกหนึ่งชีวิตจนเติบใหญ่ ทอเส้นสายคุณธรรมสู่หัวใจ ลูกทดแทนคุณแม่ให้สู่แผ่นดิน รวมทั้งจัดแสดงผลิตภัณฑ์จากดอกมะลิสัญลักษณ์ของงานวันแม่แห่งชาติ และดอกแก้วกัลยา ซึ่งสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พระราชทานชื่อ และพระราชทานพระอนุญาตให้สภาสังคมสงเคราะห์เพื่อใช้เป็นสัญลักษณ์ของคนพิการทั่วประเทศ